สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ และสวัสดีไปถึงแฟนเพจทางไกล ในต่างแดนด้วยนะคะทุกคนค่ะอ้าววันนี้เราอยู่กับ Isuzu FXZ 360 ใช่ไหม เขาอ่านว่าประมาณนี้ใช่ไหม เจ๊เพิ่งรู้แต่ว่ามันหล่อมาก บอกว่ามากกอไก่ล้านตัวเลยนะทุกคนนะ โอ้โห ดูว่าไฟนางหล่ออ่ะ ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่กิ๊กกิ๊กกิ๊กเลยนะทุกคน กิ๊กแบบชนิดที่ว่า โอ้โหล้านกิ๊กเลยก็ได้เนี่ยโห หล่อเจ้าค่ะ หล่อเวอร์วังอลังการ เนี่ยดูลายเขาหุยไม่กล้าจับค่ะ ไม่กล้าจับ โอ้โห สุดยอด โอ้โห perfect สุด จัดว่าเด็ด เด็ดมาก เอ้าสงสัยอันนี้เขามาส่งทราย ของ ร้านเรืองแสงนะคะ เขามาส่งทราย เราเลยถือโอกาสถ่ายเขานิดนึง โอ้ยดูยางคุณสิคะ เก็บอีชั้นไว้ได้เลยนะเนี่ยดูสิป๊าด โอ้โห ไม่รู้เจ้าของเขาไปไหนแล้วนะ แต่รู้แต่ว่าเขาหล่อมาก ดูแบบถ่ายเงี้ยโอ้ย ทะเบียนยังไม่มาเลยนะจ๊ะ ทะเบียนยังไม่มาจ้า โห <laughs> เขาจะถอย <laughs> เฮ้ย เนี่ยไม่ต้องสีเยอะ ไม่ต้องสีสันเยอะเนี่ย มันเป็นอะไรที่เรียบๆแต่มันโคตรแบบ โคตรโดนอะใช่ป่ะ FC ว่าป่ะ โคตรโดนอะเอ้ย ถูกใจเจ๊พึ่งมาก ฟังจากน้ำเสียงคือโดนใจมากเลยนะทุกคนนะ เพราะ ถ้าสีประมาณว่าที่ชอบคือจะชอบสีขาวแบบ ขาววิ้งอะชอบมาก โอ้โห ตะเภาทำอะไรคะ ตะเภาจะทำอะไรคะ นี่ <laughs> Morning ตะเภาค่ะ ก็สนามแปลว่าอะไร <laughs> สนามแปลว่าคือไหมเนาะตะเภาถามว่าคือไหม คือแหละดูว่ารอจนอะ หล่อมากเลย โอ้โห น้องไม่กล้าถามราคาพี่เลยนะคะเนี่ย สมเบิมคลังแปลว่าหล่อมาก ภาษาเขมรนะคะสมเบิมคลังแปลว่าหล่อมาก อันนี้อพี่เขาไม่รู้ทำอะไรดอกเด้อ เพราะว่าเจะพึ่งไม่ได้เก่งเรื่องแบบนี้ดอก แต่เจะพึ่งอะชอบถ่าย โอ้โห จัดออกไป นี่ พี่จ๋าออกมาได้นานยังนี่
วิ่งยังมาถึงเดือนเลยครับเนี่ย
เฮ้ยยังใหม่เอี่ยมเห็นไหม FC ว่าไหมเห็นไหมยังใหม่เอี่ยมอ่องจริงๆยังไม่ถึงเดือนเลยดูสิโห หล่อมาก โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมทุกคนนะแต่ไม่ต้องถามรุ่นนะคะเพราะว่าจะเพิ่งได้เก่งเรื่องแบบนี้ค่ะเนาะ โอ้โห อันนี้พี่คนขับเขาค่ะ ขออนุญาตถามราคาได้ไหมคะเป็นเศษเท่าไหร่เอ่ย โอ้โห โห ล้อระดับนี้พี่ๆนี่สุดยอดเลยอ่ะพี่เอ้ย5 กว่า 5 บวกอ่ะใช้คำว่า5 บวกนะทุกคน เฮ้ยดูอ่ะ โอ้โห ไม่รู้อ่ะดูไม่เป็นหรอกแต่ชอบลายชอบสีชอบ ถูกโฉลกกับสีขาวอ่ะเดี๋ยวให้พี่เขา ถอยพี่เขาจะถอยมั้งเดี๋ยวเราอยู่ไกลๆดีกว่าเราไม่ต้องอยู่ใกล้เขา โอ้โหดูสิ ว้าว สุดยอด อันนี้ เขาเขียนสติกเกอร์ด้านบนว่าเขาพิมพ์ว่าอะไรนะ สติกเกอร์ด้านบน โชคชัยใช่ไหมทุกคนใช่ไหมเนี่ย โชคชัยนี่เดก้าเอ้ยใช่ไหมทุกคน อ่านว่าเดก้าใช่ไหม โอ้โห ดูจากอะไรต่อมีอะไรดอกเด้อนะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมเออ ชอบนะหล่อมาก หล่อแบบเรียบร้อยอ่ะ โอ้โห สุดจัด ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย เอาทรายมาส่งเฮีย วันนี้ วันอังคารนะคะ morning กันทุกคนทุกคนค่ะทุกคนค่ะ morning ในทุกๆเช้า ไปแล้วไปแล้ว โหวันนี้เป็นวันดีของเจ๊พึ่งมากเลยนะตื่นเช้ามาได้มาเจอรถใหม่ หล่อ ใหม่และหล่อด้วย โอ้ย แล้วเราค่อยมาดู จังหวะ พี่เขาจะเทสายหรือเปล่าเลยหรือเปล่า น่าจะยังมั้ง ขอให้มันหมานให้กับเจ้าของรถนะคะ ขอให้มันหมานรุ่งเรืองรุ่งเรือง เนาะเจ๊พึ่งก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรอ่ะ ถือว่าเด็ดน่ะสีก็สวยโดนใจมากเลย ไม่ใช่ว่าจะเวอร์วังอะไรนะทุกคนค่ะคือด้วยความที่เจ๊พึ่งอ่ะ คือชอบอะไรที่มันแบบเรียบร้อยแต่มันมี สไตล์ของมันอ่ะ สไตล์ใครสไตล์มันเนาะทุกคนเนาะ <laughs> โอ้ยแล้วคอยดูก่อนนะคะโอเค มา เรามาชมกันต่อนะคะทุกคนค่ะมาดูจังหวะการถอยเทของพี่เขาเนาะค่ะเนาะ โอ้โห เสียงนี่ โอ้ยังนิ่มละมุนอยู่เลยนะทุกคนนะใช้คำว่าละมุนอีกนะ <laughs> โอ้ สุดจัดเนี่ยเห็นไหม เอาซี่เอาซี่ โอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ่ะขอซูมหน่อยสิจ๊ะ นี่ เดินหน้าโยกใหม่ค่ะเดินหน้าโยกใหม่ยังไม่ถูกใจตะเภา ยังไม่ถูกใจตะเภานะคะ จัดใหม่ไป ป๊อด แต่เสียงเบรกก็โดนใจเจ๊พึ่งแล้วอะ เนาะอี โอ้ละลาย <laughs> โอ้ย น่าจะโอเค เรียบร้อยยกแล้วค่ะ ชอบเสียง ทุกคนค่ะดูสิ โดนใจเจ๊พึ่งมากนี่ เรียบร้อยเดี๋ยวพี่เขาหักมาแล้ว โอ้โห มา อันนี้คือหลังร้าน ของร้านเรืองแสงเคหากินนะคะทุกคนค่ะนี่เฮียก็จะขายอุปกรณ์ก่อสร้างทุกสิ่งอย่างค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ <laughs> ท่านใดที่อยู่ใกล้ หรืออยู่ตรงไหนก็สอบถามได้นะคะเนาะร้านเรืองแสงอยู่นิคม เส้นนิคมทางไป นี่แหละทางไปไสโทอ่ะค่ะทุกคนค่ะ อุ้ย หล่อเบอร์นี้ สุดยอด โอเค bye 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 แล้วนะสุดหล่อนะคะ เจ๊พึ่งก็จะไปทำหน้าที่ถ่ายหัวหน้าจร๊ยแล้วนะจ๊ะ ทุกคนค่ะ bye bye ค่ะ morning ทุกเช้า morning ทุกคนในยามเช้านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ว้าวว้าวว้าว หล่อ เรียบร้อย เอาเดี๋ยวพี่เขาจะมาใส่อันนี้คืนดิโอ้ใช่ เนี่ย จังหวะการถอยของพี่เขาได้เลยค่ะทุกคนค่ะ มาแล้ว ลงมาดูก่อนเพื่อความแน่ใจ มีดินทรายอยู่เกาะอยู่ เดี๋ยวปัดดินทรายออกก่อน <laughs> Morning ค่ะเฮียเนตร <laughs> โอ้โห เออ <laughs> โอ้ย อ่ะเดี๋ยวค่อยดูจังหวะพี่ชายเขาเทวิ่งเทพี่เขาจะเทนะคะ โอ้ยจะเทจะถอย โอ้พูดผิดพูดถูกเห็นรถสวยแล้วไปมั่วแล้วจะพึ่งนี่ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ มาแล้วมาแล้วพลึบ โอ้โห เรียบร้อย จิ๊บ เรียบร้อยค่ะ นี่ อ่ะ โอเค bye bye เรียบร้อยแล้ว สวยงาม สวัสดีค่ะ คนขับฝีมือดี หล่อ bye bye ค่ะ <laughs>